มหัศจรรย์สมุนไพร พีทพลอย วันหยุดนี้ไปเที่ยวบ้านเรากันไหม ไปสิ
เราก็ไป
นั่นไงบ้านเรา แต่เดี๋ยวเราไปเล่นลำธารข้างหลังบ้านกันก่อนดีไหม ดูตรงนั้นสิ มีปลาด้วย นั่นไง อยู่ตรงนั้นไง
พี่พีทต้องจับปลาให้ได้นะ
ค่อยปีนนะพีท ระวังตกด้วยล่ะ
สู้ๆนะพี่พีท
ใกล้เที่ยงแล้ว เรากลับบ้านกันดีกว่านะ ตอนนี้แม่เราคงทำกับข้าวไว้รอพวกเรากันแล้วล่ะ
เราอยากกินจังเลย
แล้วก็หิวแล้วล่ะ พวกเรากลับมาแล้วครับ
แม่ทำกับข้าวอยู่ในครัว ข้าช่วยไปจัดสำรับออกมาทีนะลูก
เดี๋ยวเราไปช่วยนายด้วยนะกล้า ได้เลยพีท แม่นายจะทำอะไรให้พวกเรากินกันนะ โอ๊ย พีท นายเป็นอะไรมากไหม
พี่พีทเจ็บมากไหม เราจะทำยังไงดีล่ะทีนี้
เกิดอะไรขึ้นหรือเด็กๆ
คุณตาคะ แขนของพี่พีทถูกไอน้ำร้อนลวกค่ะ
ไหนขอตาดูหน่อยสิ ก้าไปเอาใบว่านหางจระเข้ที่ตาเคยสอนมาสิ
ครับคุณตา ได้มาแล้วครับคุณตา
เอาไปปอกเปลือกล้างน้ำด้วยนะก้า
อยู่นิ่งๆก่อน อย่าเพิ่งขยับนะพีท ไอ้เจ้าใบนี้มันจะช่วยได้จริงเหรอกล้า
ใบว่านหางจระเข้ใช้รักษาแผลน้ำร้อนลวก ตาใช้มาตั้งแต่เด็กๆแล้วล่ะ
เย้ แผลหายแล้ว
ใช่ หายจริงๆด้วย มหัศจรรย์จังเลยค่ะคุณตา
ถ้าเด็กๆอยากรู้จักสมุนไพรชนิดอื่นๆอีกก็ตามมาที่สวนนะ งั้นก็ตามมาเลยนะเด็กๆ
ครับคุณตา
ค่ะ คุณตา
ต้นนั้นต้นตะไคร้ช่วยแก้ปวดท้องทางนี้ก็ต้นฟ้าทลายโจรรักษาโรคหวัด
ครับคุณตา สมุนไพรไทยนี่มีประโยชน์มากมายจริงเลยนะครับคุณตา
ใช่ค่ะคุณตา
ถ้าเด็กๆอยากรู้จักสมุนไพรมากกว่านี้ ก็มาเที่ยวบ้านตาบ่อยๆนะ
ครับคุณตา
พวกเราจะมาเที่ยวกันบ่อยๆเลยค่ะคุณตา